สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Channel ZoneGus Likeสาระนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นช่วงโซนกัดจัดให้นะคะ เป็นคลิปที่จะจัดให้ตามคำขอที่ให้ re-up คลิปโลลีกันเข้ามานะคะ แต่คลิปเก่านั้นได้หายไปหมดแล้วก็เลยได้จัดทำคลิปใหม่มาให้ดูกันนะคะ จัดมาให้ดูแบบเต็มๆกันเลยนะคะ สิบห้า คนด้วยกันยังไงก็ลองไปชมกันก่อนเลยค่ะ เริ่มกันที่อันดับที่ สิบห้า นะคะ ก็คือคิริมะชาโร่นะคะ จากเรื่องโอชิมอนวะอุซากิเดสกะหรือรับน้องกระต่ายสักแก้วไหมคะ สาวน้อยผมสีบลอนทองในตาสีเขียวคราม เธอทำงานอยู่ร้านคาเฟ่ชาสมุนไพร เฟอร์เดลาแปง เป็นคนที่กลัวกระต่ายเนื่องจากว่าเธอนั้นมักจะถูกกระต่ายแกล้งอยู่บ่อยๆ แต่ถ้าเธอดื่มกาแฟแล้วแล้วก็ เธอก็จะกลายเป็นคนที่ hyper เธอเป็นเด็กสาวที่มีฐานะยากจน แต่ด้วยความที่เธอเรียนเก่ง เธอจึงได้รับทุนการศึกษาจากโรงเรียนชั้นดี อีกทั้งยังมีท่าทางลักษณะที่เหมือนกับผู้ดี จึงทำให้คนเนี่ยคิดว่าเธอนั้นเป็นลูกคุณหนูจริงๆ นอกจากนี้แล้วเธอยังเป็นคนที่ชอบสะสมภาชนะต่างๆ ชื่อของเธอนั้นตั้งชื่อตามชาคิริมันจาโรนะคะ อนิเมะเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องราว ในช่วงฤดูใบไม้ผลิที่โคโคอา สาวน้อยผู้เดินทางมาเรียนต่อยังต่างเมือง ได้เกิดหลงทางขึ้น ขณะที่กำลังหาที่พักจนไปพบกับร้านกาแฟหรือ Rabbit House โดยบังเอิญ ซึ่งตัวเธอเองก็ไม่รู้เลยว่าร้านกาแฟนี้คือที่พักของเธอ ในร้านนี้เองเธอก็ได้พบกับสาวน้อยน่ารักมากมายหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นจิโนะหลานสาวของมาสเตอร์ร้านกาแฟ ริเซ่ ลูกสาวนายทหาร เรื่องราวแสนวิเศษจึงได้เริ่มต้นขึ้นที่เมืองแห่งนี้ มากันที่อันดับที่ สิบสี่ นะคะ ก็คือ Taneshima Popura นะคะ จากเรื่อง Working ปิ๊งรักสาวนักเสิร์ฟนะคะ เด็กสาวตัวเล็กใจดี อายุ สิบเจ็ด ปี เรียนอยู่ชั้นมัธยมปลายปีที่สอง ตัวเอกของเรื่องนะคะ ชื่อของเธอนั้นมาจากต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าพรอปรา ด้วยความที่เธอนั้นตัวเล็ก จึงมักจะทำให้ถูกคนเข้าใจผิดเสมอว่าเธอนั้นเป็นเด็กประถม หรือว่ามัธยมต้น และเธอก็จะโกรธมากเมื่อใครมาว่าเธอนั้นตัวเตี้ย เธออิจฉาคนที่ตัวสูงกว่า เธอชอบเรียกชื่อของโซตะผิดเสมอ ชอบเรียกจากทาคานาชิคุงเป็นคาตานาชิคุงนะคะ เธอมีความเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งเนี่ย ตัวเธอจะต้องสูงขึ้นให้ได้ ปิ๊งรักสาวนักเสิร์ฟ เป็นเรื่องราวของทาคานาชิโซตะนะคะ ชายหนุ่มผู้ที่ชอบสิ่งของเล็กๆเป็นชีวิตจิตใจ ทั้งลูกแมวเด็กน้อย ไม่เว้นแม้กระทั่งไรน้ำนะคะ ที่จะต้องมาทำงานพิเศษในร้านอาหารชื่อว่าวักนาเรีย ตามคำเชิญชวนของ Taneshima Popura นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นพี่ในโรงเรียนเดียวกับเขาที่ตัวเล็กกว่าเขามาก และด้วยความที่เขานิยมชมชอบของเล็กๆเป็นชีวิตจิตใจ เมื่อโปปุโระรุ่นพี่ตัวเล็กได้เชิญชวนแบบนี้ เขาจึงตกลงทำงานพิเศษในร้านอาหารแห่งนี้ มากันที่อันดับที่ สิบสาม นะคะ ก็คือ Yuuko Shionji หรืออลิสนะคะ จากกามิซามาโนเมโมโจหรือขบวนการนักสืบนีสนะคะ อลิส เด็กสาววัย สิบสาม ปี ผู้ซึ่งหมกตัวอยู่แต่หน้าจอคอม ในห้องแอร์ที่เย็นเฉียบนะคะ เธอเป็นนักสืบอัจฉริยะที่เปรียบเสมือนศูนย์กลางของกลุ่ม เป็นเรื่องราวนะคะ ของฟูจิชิมะนารุมิ นักเรียนชั้นม.ปลาย ที่ในทีแรกเนี่ยเขาจะไปอยู่ชมรมคอมพิวเตอร์ แต่แล้วเนี่ยชิโนซากิอายากะก็ได้ชักชวนเขาเข้ามาอยู่ในชมรมจัดสวน ซึ่งมันก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรทำเลยนะคะ นอกเสียจากว่าวันหนึ่งเนี่ยอายากะได้ชักชวนเขาไปทำงานพิเศษ แล้วเขาก็ได้รู้จักกับทีมนักสืบลับๆนะคะ ที่มีสมาชิกเป็นนีส หรือจะอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่เขาเนี่ยบังเอิญได้ไปพบกับอลิสเข้า แล้วนารุมิเนี่ยก็ต้องเข้าไปพัวพันกับคดีต่างๆ เขาเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของเธอนะคะ ในการไขคดีไปพร้อมๆกับพลพรรคนีสนะคะ เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของคนตายและปลอบโยนคนเป็นในฐานะของนักสืบนั่นเองนะคะ มากันที่อันดับที่ สิบสอง นะคะ ก็คือ Tsutsukakushi ซึกิโกะนะคะ จากเรื่องเฮนไตโอจิโตะวาราวาไนเนโกะหรือองค์ชายจิตป่วนกับน้องเหมียวยิ้มยากนะคะ นักเรียนมัธยมปลายปีที่หนึ่ง เธอเป็นเด็กสาวที่ขี้แยและก็อ่อนไหวง่าย จนเธอนั้นต้องการที่จะเป็นผู้ใหญ่ให้ได้มากกว่านี้นะคะ อุปนิสัยส่วนตัวเธอจะเป็นคนที่ชอบกิน สามารถกินได้ทุกเวลาและในคราวละมากๆ ซึ่งในอนิเมะเรื่องนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวของโยโคเดระโยโตะ นักเรียนชั้นมัธยมปลายปีที่สอง ผู้ซึ่งเอาแต่คิดแต่เรื่องในทางลามกนะคะ แต่กลับถูกเข้าใจผิดในทางด้านดีเสมอ จนเขานั้นรู้สึกผิด จึงตัดสินใจที่จะไปขอพรกับรูปปั้นแมวไม่ยิ้ม ที่ว่ากันว่าจะทำให้คนนั้นสมปรารถนาเพื่อไม่ให้เขาถูกเข้าใจผิดจากคนอื่นอีกต่อไป ในระหว่างที่ไปขอพรในช่วงค่ำเขาก็ได้ไปพบกับ Tsutsukakushi ซึกิโกะนะคะ ที่ต้องการไปขอพรด้วยเช่นกัน โดยเธอนั้นอยากให้ตัวของเธอดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้ และไม่แสดงอารมณ์แบบเด็กๆมากจนเกินไป ผลจากการขอพรกลับผิดจากที่ต้องการ เรื่องราวจะวุ่นวายกลับตาลปัตรขนาดไหนนั้น ต้องไปติดตามกันนะคะ มากันที่อันดับที่ สิบเอ็ด นะคะ ก็คือ Nakano Azusa นะคะ ฉายาอาซิเหมียวนะคะ จากเรื่องเคองกวนดนตรีแป๋วแหววนะคะ ตำแหน่งมือกีตาร์ นักดนตรีฝีมืออีกคนของวง ซึ่งเป็นน้องใหม่เพียงคนเดียวนะคะในวง จริงๆแล้วเธอจะเข้าชมรมแจ๊ส แต่ว่าเกิดไปประทับใจในพลังการแสดงสดของยุยเข้า เลยมาสมัครเข้าชมรมเคอง Azusa นั้นถูกตั้งชื่อเล่นว่าอาซึเหมียว เพราะว่า ยุยนั้นเป็นคนตั้งให้เธอ เวลาที่เธอใส่หูแมวปลอมแล้วขึ้นแบบสุดๆนะคะ ฝีมือกีตาร์ของเธอก็มาจากการฝึกซ้อมอย่างหนักเพียงลำพัง และก็มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังในอาชีพสายดนตรีแรกๆ เพราะว่าเธอนั้นเล่นกีตาร์มาตั้งแต่อยู่ประถมเลย พ่อแม่ของเธอก็ทำงานในวงดนตรีแจ๊สนะคะ ดังนั้นจึงไม่ค่อยพอใจที่เห็นพวกรุ่นพี่เนี่ยวันๆเอาแต่ลอยไปลอยมา และยิ่งยุยที่ชื่นชมดันเป็นมือใหม่แบบไร้สติไร้มาดทำให้เธอยิ่งผิดหวังมากยิ่งขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นจะต้องไปติดตามกันนะคะ กับเคองกวนดนตรีแป๊วแหววค่ะ มากันที่อันดับที่ สิบ นะคะ ก็คืออิริยานะคะ จาก Fate Series ในบทบาทของ Fate Series นะคะ ในภาคของ Fate Zero นั้นนะคะ เธอเป็นสาวน้อยตัวเล็กหน้าตาน่ารัก และอดไม่ได้ที่ใครเห็นก็ต้องหลงรักเธอ เธอนั้นเป็นมนุษย์เทียมนะคะ ที่ถือกำเนิดขึ้น โดยการใช้ศาสตร์ทางเวทมนต์ร่วมกับเชื้ออสุจิของมนุษย์ ถูกสร้างขึ้นและเลี้ยงดูโดยตระกูลของไอซ์เบิร์ก โดยนับว่าตัวของเธอนั้นเป็นลูกสาวแท้ๆของไอริสฟิลนะคะ และคิริซึงุ มาในภาคของ Fate Stay Night เธอเป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ มีนิสัยที่ไร้เดียงสา แต่ก็มีความอำมหิตเลือดเย็นใช้ออกมาให้เห็น ตัวเธอนั้นขาดความอบอุ่น แล้วก็สูญเสียคนในครอบครัวไปตั้งแต่จำความได้ ซึ่งความจริงแล้วนั้นเธอเป็นลูกสาวของคิริซึงุ แต่เพราะในภาคซีโร่นั้นคิริซึงุนะคะไม่สามารถเข้าพบเธอได้อีก เพราะทั่วทั้งปราสาทที่อิริยาอยู่นั้นโดนปกป้องด้วยเขตอาคม จึงทำให้คิริซึงุไม่สามารถพบเธอได้ เธอนั้นเกิดมาเพื่อเป็นภาชนะรองรับการถือกำเนิดอีกครั้งของจอกศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ มากันที่อันดับที่ เก้า นะคะ ก็คือโซระนะคะ จาก No Game No Life นะคะ น้องสาวจอมอัจฉริยะของชิโร่วัยเพียง สิบเอ็ด ปี ที่ติดพี่ชายไม่แพ้กับที่พี่ชายนั้นติดเธอเลยนะคะ โซระเป็นเด็กสาวที่พูดน้อย แต่ความแม่นยำในการแก้ไขโจทย์เกมยากกลับเป็นเลิศ นอกจากนี้ยังมีความเฉลียวฉลาด และรู้ทันความคิดของพี่ชายเสมอ เป็นเรื่องราวนะคะของสองพี่น้องเกมเมอร์ขั้นเซียน ชิโร่และโซระผู้ที่มีฉายานามในวงการเกมว่าคูฮาคุ ที่แปลว่าว่างเปล่า ซึ่งแม้ทั้งสองจะจัดว่าเป็นอัจฉริยะและมีพรสวรรค์จนได้รับชัยชนะเหนือเหล่าผู้เล่นทั้งปวงในโลกของเกมมือถือและ พี ซี หรือว่าเครื่องเล่นต่างๆก็ตามนะคะ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยกลับเป็นได้เพียงแค่พี่ชายและน้องสาวที่ติดการเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจนะคะ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอกเป็นศูนย์ เนื่องจากทั้งสองต่อต้านที่จะเผชิญหน้ากับการพบปะผู้คน เธอจึงปฏิเสธที่จะไปโรงเรียนหรือใช้ชีวิตข้างนอก และเลือกที่จะใช้ชีวิตภายในห้องมืดๆ ที่ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนของโลกภายนอกก็ไม่มีอิทธิพลต่อพวกเขาได้ มากันที่อันดับที่ แปด นะคะก็คือ Victorique de Blois นะคะ จาก Gosick สาวน้อยยอดนักสืบ ตัวละครหลักของเรื่องนะคะ เธอมีร่างกายที่เล็ก เส้นผมสีทองประกาย และยาว ในตานั้นสีมรกตนะคะ ดูเหมือนตุ๊กตายังไงอย่างนั้นเลย มีบุคลิกออกไปทางซึนเดเระ เธอมักจะขึ้นมานอนอ่านหนังสืออยู่ที่ชั้นบนสุดของหอสมุดในโรงเรียนเซนต์มากัวริเต้ และใช้เวลาไปกับหนังสือแทบทุกวัน เธอเป็นลูกครึ่งนะคะ ก็คือครึ่งคนครึ่งหมาป่าเทา เธอมีสติปัญญาเป็นเลิศ เป็นตัวหลักในการไขคดีต่างๆ โดยการนำเศษเสี้ยวแห่งความวุ่นวายมารวบรวมกัน และเรียบเรียงเป็นเรื่อง ที่เธอเรียกมันว่าน้ำพุแห่งปัญญา เรื่องราวเกิดขึ้นในแถบยุโรปในปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนแลกเปลี่ยนจากประเทศญี่ปุ่น ได้พบกับเด็กผู้หญิงลึกลับที่มีผมสีทองประกาย นอนหลับอยู่ในห้องสมุดชั้นบนสุดของโรงเรียน และนำพาให้เขาพบกับเรื่องประหลาดมากมาย และเธอมีหน้าที่ไขปริศนาทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพบเจอ มากันที่อันดับที่ เจ็ด นะคะ ก็คือ Last Order นะคะ จาก Toaru Majutsu no Index หรือ Index คัมภีร์คาถาต้องห้าม เป็นโคลนของมิสกะมิโคโตะนะคะ ร่างสุดท้าย Serial Number สองศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มีรูปร่างแตกต่างจากซิสเตอร์คนอื่นๆ เหมือนเป็นมิโคโตะเวอร์ชันสิบ ขวบ ซึ่งที่เธอเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเธอนั้นถูกสร้างขึ้นมาเป็นหอสั่งการของโคลนทั้ง สองหมื่น ร่าง และด้วย Radio Noise นะคะ เธอจึงรับรู้ข้อมูลได้ทั้งหมด และที่จริง Last Order เนี่ยไม่มีหน้าที่ที่จะออกมาสู่โลกภายนอกเลย ร่างกายของเธอจึงอยู่แต่แค่ในห้องทดลองโดยตลอด แต่ด้วยฝีมือของอามาอิอาโอะนะคะ ที่ต้องการที่จะทำลายโปรเจกต์ซิสเตอร์และขายความลับของเมืองแห่งการศึกษา ทำให้ Last Order ได้ออกมาสู่โลกภายนอกพร้อมๆกับไวรัสโปรแกรมร้ายแรง และออกมาพบกับ Accelerator นะคะ เพื่อมาบอกให้อภัยแก่เขา แต่กลับกลายเป็นว่าเธอต้องให้ Accelerator ช่วยแทน หลังจากกำจัดไวรัสไปแล้ว เธอกับ Accelerator ก็ต้องอยู่ในการดูแลของอาจารย์โยมิคาวะไอโฮนะคะ มากันที่อันดับที่ หก นะคะ ก็คือคันซากิเฮสอาเรีย จากเรื่อง Hidan no Aria นะคะ อาเรียกระสุนแดงเดือด นางเอกสุดเตี้ย แบน ซึน โลลิ twintail เอาแต่ใจ ครบเซตเลยนะคะ เธอนั้นมีฝีมือการต่อสู้ที่เก่งกาจ เป็นนักสืบยุทธระดับ เอส แต่นิสัยเอาแต่ใจตัวเองสุดกู่ ของโปรดของเธอก็คือซาลาเปาลูกท้อนะคะ เรื่องราวณโรงเรียนมัธยมปลายนักสืบยุทธที่นั่นเป็นโรงเรียนเฉพาะสำหรับฝึกฝนนักสืบที่ใช้อาวุธต่อสู้ หรือที่เรียกกันสั้นๆในชื่อว่านักสืบยุทธโทยามะคินจิ เป็นนักเรียนม.ปลายปีสองประจำสาขาสืบสวน เขามีลักษณะพิเศษที่สมองสามารถถูกกระตุ้นได้ด้วยเงื่อนไขบางอย่าง จึงจำเป็นต้องใช้ชีวิตด้วยความใฝ่หาความสงบสุขในชีวิตทุกวัน พร้อมๆกับปิดเรื่องนี้เป็นความลับไม่ให้คนรอบข้างรู้ แต่ทว่าระหว่างทางไปโรงเรียน เขาก็พลอยไปพัวพันกับคดีระเบิด และจากการที่เขาได้พบกับคันสกิเฮสอาเรียนะคะ หัวกะทิประจำสาขาจู่โจม ชีวิตประจำวันของคินจิจึงยิ่งห่างไกลความสงบสุขมากยิ่งขึ้น มากันที่อันดับที่ห้านะคะ ก็คือ Miu Takanashi นะคะ จากเรื่อง Papa no Iukoto wo Kikinasai ฟังนะสาวน้อย ฉันคือป๊าป๊าของพวกเธอ สาวน้อยสุดน่ารักนะคะ อายุเพียงแค่สิบขวบ เธอเป็นน้องคนกลางที่มีนิสัยร่าเริงสดใสและเป็นมิตร มักจะช่วยดูแล แล้วก็เล่นกับฮินะแทนโซระและยูตะ บางครั้งก็ทำตัวแก่แดด นิสัยเป็นผู้ใหญ่เกินวัย เธอมีผมสีเหลือง เพราะว่าแม่ของเธอนั้นเป็นชาวรัสเซีย เป็นเรื่องราวนะคะของซากาวะยูตะ ที่เขานั้นเพิ่งจะสอบติดวิทยาลัยนะคะ จึงตัดสินใจจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยที่ไม่ต้องการที่จะพึ่งพาคานาชิยูริ พี่สาวของเขาที่มีครอบครัวไปแล้ว โดยเขาคิดจะไปเช่าอพาร์ตเมนต์อาศัยอยู่บริเวณใกล้ๆกับมหาลัย วันหนึ่งเขาก็ถูกพี่สาวของตนเนี่ยขอร้องให้ไปช่วยดูแลลูกๆ ในขณะที่เธอและสามีเดินทางไปฮันนีมูน แต่จู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุทางเครื่องบิน จนทำให้ทั้งคู่หายสาบสูญไป เพื่อไม่ให้เด็กๆทั้งสามต้องแยกกัน เขาจึงขอรับเด็กๆทั้งสามไปเลี้ยงดู ทั้งที่ปัจจัยต่างๆยังไม่พร้อม ทำให้เขาต้องเจอปัญหาต่างๆมากมาย มากันที่อันดับที่สี่นะคะ ก็คือ Tina Sprout นะคะ จากเรื่อง Black Bullet กระสุนมรณะในตาอสูร เด็กสาวผมสีทอง เธอเป็นเด็กต้องสาปที่ถูกใช้ให้มาลอบสังหารเซเทนชิ แต่กลับถูกเอนจูนะคะขัดขวางเสียก่อน ซึ่งในท้ายที่สุดแล้ว เธอก็ได้มาเป็น Initiator คู่หูของคิซาระ ใช้การต่อสู้นะคะในรูปแบบของนกคู่ เรื่องราวเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด โลกที่ถูกไวรัสปรสิตแกสเทีย ที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงกับร่างกาย จนเกิดความแตกต่างระหว่างมนุษย์ธรรมดาและผู้ติดเชื้อ สงครามพวกมนุษย์ได้พ่ายแพ้ต่อการต่อสู้กับผู้ติดเชื้อ และหนีไปหลบภัยในพื้นที่ขนาดเล็ก ห้า แห่ง ที่กระจายทั่วญี่ปุ่นถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยโมโนลิส เวลาผ่านไปร่วม สิบ ปี พื้นที่ในเขตโตเกียวซาโตมิ เรนทาโร่ หน่วยงานความมั่นคงทางพลเรือนของบริษัทเทนโด เด็กหนุ่มผู้ชำนาญการต่อสู้ ร่วมกับคู่หูไอฮาระเอนจู หนึ่งในเด็กถูกสาปที่เคยได้รับเชื้อไวรัสแกสเทีย ทำให้ใช้พลังเหนือมนุษย์ได้ ทั้งสองจึงได้ร่วมกันปกป้องประชาชนผู้บริสุทธิ์จากผู้ที่กลายร่างโดยไวรัสร้าย มากันที่อันดับที่สามนะคะ ก็คือ Ika Musume สาวน้อยปลาหมึกนะคะ จากเรื่อง Shinryaku Ika Musume หมึกสาวลุยหลุดโลกนะคะ สิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าทูตแห่งท้องทะเล เป็นสาวน้อยที่มาจากใต้ทะเล มีความสามารถในการบังคับหนวดสัมผัสที่ดูคล้ายเส้นผม ใช้งานแทนมือได้อย่างน่าอัศจรรย์ เป็นเด็กสาวที่ดูซื่อๆไม่ทันคนนะคะ แต่มีความสามารถในการเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว มักจะชอบคอยสร้างปัญหาอยู่ตลอดเวลา แต่เธอก็เป็นที่รักสำหรับทุกๆคนที่ได้มารู้จักกับเธอ คำพูดติดปากก็คือเกะโซะ ธรรมชาติทางท้องทะเล นับวันจะยิ่งถูกทำลายลงไปเรื่อยๆ จากน้ำมือของมนุษย์ นั่นเลยทำให้สาวน้อยปลาหมึกต้องโผล่ขึ้นมาจากใต้ทะเล เพื่อหวังจะจัดการกับความมักง่ายของมนุษย์บนบก รวมไปถึงจะยึดครองโลกด้วยซะเลย แต่เพราะยังไม่ทันไรเนี่ย กลับต้องมาเป็นพนักงานชั่วคราวอยู่ที่ร้านเรือนทะเล ในโทษฐานที่ไปทำลายข้าวของซะงั้น เลยต้องพักแผนการรุกราน แล้วยอมมาใช้ชีวิตร่วมกับมนุษย์ จนเป็นเรื่องราวการใช้ชีวิตอันแสนจะวุ่นวายที่ตัวเธอต้องเรียนรู้โลกบนบกให้มากยิ่งขึ้น มากันที่อันดับที่สองนะคะ ก็คือ Hasegawa Kobato นะคะ จากเรื่อง Boku wa Tomodachi ga Sukunai ชมรมคนไร้เพื่อนนะคะ โคบาโตะเป็นน้องสาวของโคดากะ เธอมีอายุ สิบสาม ปี เป็นนักเรียนชั้นมัธยมปีที่สอง เธอติดพี่ชายเอามากๆ แล้วก็เรียกเขาว่าอันจังนะคะ เธอจะแสดงท่าทางที่อิจฉาเมื่อพี่ชายเนี่ยไปสนใจกับคนอื่นมากกว่าตัวเอง โดยเฉพาะกับมาเรียนะคะ ที่จะมองกันเป็นคู่แข่งตลอดเลย แล้วก็จะทะเลาะกันบ่อยมาก ถึงอายุเธอจะมากกว่ามาเรีย แต่หน้าอกกลับเล็กกว่า ซึ่งนั่นก็เลยเป็นจุดที่โดนแย่อยู่บ่อยๆนั่นเอง เธอเป็นแฟนพันธุ์แท้นะคะ ของอนิเมะเรื่องคุโรกาเนโนะ เนโครแมนเจอร์นะคะ เธอจะชอบใส่ชุดแบบ Gosick เหมือนตัวละครหลักที่เป็นแวมไพร์ เล่นเกมต่อสู้เนี่ยค่อนข้างเก่ง แต่ด้านการเรียนเนี่ยไม่ค่อยดีนะ โดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชื่อคนพากย์นะคะก็คือคณะนะคะ ที่แปลในภาษาญี่ปุ่นว่าผักชี หรือจะพ้องกับหรือจะพ้องเสียงกับผักคะน้าของคนไทยเราเนี่ยนะคะ ผู้ชมบางคนก็เลยเรียกเธอว่าน้องผักนะคะ ติดตามความน่ารักสดใสของเธอคนนี้ได้นะคะ กับชมรมคนไร้เพื่อนนะคะ มากันที่อันดับที่หนึ่งนะคะ ก็คือ yoshino นะคะ จากเรื่อง date a live นะคะ พิชิตรักพิทักษ์โลก yoshino เทพธิดาลำดับที่สี่ Codename Hermit เทพธิดาขี้อ้อน ขี้อาย แล้วก็ใจดี นิสัยค่อนข้างเงียบขรึม แต่ถ้าเผลอเมื่อไหร่แล้วก็เจอรุกเมื่อนั้นเลยนะคะ เธอค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่าย เชื่อฟังที่พูดทุกอย่าง มีลักษณะเหมือนเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่มีพลังที่น่ากลัวเกินบรรยาย มีความสามารถในการอัญเชิญอสูรได้ เธอชอบถือตุ๊กตานะคะ ที่เรียกว่าโยชินอน ไว้ตลอดเวลา แล้วก็จะพูดผ่านตุ๊กตาแทนตัวเอง ความสามารถของเธอก็คือเป็นการควบคุมน้ำในสถานะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของเหลว แข็ง หรือไอน้ำรอบบริเวณ เมื่อ สามสิบ ปีก่อน เกิดปรากฏการณ์สั่นไหวในอากาศ จนทำลายทุกสิ่งเป็นวงกว้างในอากาศ สร้างความสูญเสียครั้งใหญ่แก่เหล่ามนุษย์ หลังจากนั้นก็เกิดปรากฏการณ์สั่นไหวขนาดย่อมขึ้นหลายจุดทั่วโลก จนกลายเป็นเรื่องปกติไป ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน อิซึกะชิโดได้พบกับหญิงสาวที่ถูกเรียกว่าสปิริตจากต่างมิติ เธอนั้นมีพลังมหาศาลพอที่จะทำลายทุกสิ่งได้ภายในพริบตา และการปรากฏตัวของเธอก็คือต้นเหตุที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์สั่นไหวในอากาศนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าจะอิ่มอกอิ่มใจกันไปบ้างนะคะสำหรับคนที่ขอสาวน้อยน่ารักสไตล์โลลิกันเข้ามา อย่าลืมฝากกดติดตามทั้งแฟนเพจ Facebook และ YouTube ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่า